เมื่อแปดปีที่แล้วที่พี่น้องไปร่วมต่อสู้เราเคยคาดหวังว่าหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการรัฐประหารเกิดขึ้นทุกอย่างจะดีขึ้นแต่พี่น้องเชื่อไหมครับวันนี้มันกลับตาลปัตรนะสามปอวันนั้นได้อำนาจมาเพราะพี่น้องประชาชนโดยหลักๆแล้วคนภาคใต้แต่วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นมามีบางปอมีกระแสข่าวว่าจะไปร่วมมือกับคนแดนไกลไอ้บางปอน่ะผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญวันนี้รัฐธรรมนูญที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้นำไปสู่รัฐธรรมนูญในอดีต ยี่สิบ ปีที่มีการใช้เงินซื้อสิทธิ์ขายเสียงมากที่สุดในประเทศไอ้ใครก็แล้วแต่ฮะที่ขึ้นมามีอำนาจเพราะประชาชนให้เหยียบขึ้นไปอะ ประชาชนจำนวนไม่น้อยต้องเสียชีวิตบาดเจ็บไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คนและวันนี้เขาขึ้นไปมีอำนาจและคิดจะไปจับมือไอ้นักโทษโกงชาติที่อยากจะกลับบ้านอย่างเท่ๆให้พี่น้องจำไว้เลยว่าพวกนี้กำลังคิดทรยศต่อพี่น้องประชาชนครับผมแถลงกับสื่อมวลชนมาตลอดว่าการจัดกิจกรรมจรยุทธ์ของไทยภักดีนั้นจะเป็นการจัดกิจกรรมที่ไม่เหมือนพรรคการเมืองพรรคอื่นเนื่องจากว่าพรรคการเมืองพรรคอื่นขนเงินมาอย่างเดียวไทยภักดีไม่มีเงินแต่ไทยภักดีมีแต่หัวใจครับพี่น้องครับเพื่อบ่งบอกว่าพรรคไทยภักดีคือพรรคของประชาชนจะเข้าถึงประชาชนให้มากที่สุดครับพี่น้องครับ เราเป็นพรรคการเมืองน้องใหม่ใหม่จริงๆใหม่ถอดด้ำด้วยหัวจิตหัวใจไม่มีประวัติหรือความคิดแม้ที่อยากจะเข้ามาโกงหรือมาแสวงหาผลประโยชน์พรรคไทยภักดีมาแล้วครับพี่น้องจะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนจะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน จะไม่ยอมให้ใครมาย่ำยีที่สิ่งที่อยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนเป็นอันขาด พี่น้องรับทราบอยู่แล้วนะครับว่าขณะนี้ประเทศชาติเราเจ็บป่วยอยู่ มีขบวนการล้มล้างการปกครองเกิดขึ้นพวกนี้ต้องการที่จะนำไปสู่การแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองผมยืนยันกับพี่น้องนะครับว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นเฉพาะมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่เคยสร้างปัญหากับประชาชนไทยภักดีขอประกาศตัวตนให้กับพี่น้องชาวสงขลาพี่น้องที่ติดตามไลฟ์สดของเรานอกจากจุดยืนของพรรคไม่ยุบไม่ย้ายไม่จ่ายไม่ซื้อแล้วตัวตนของเราคือเราไม่ล้มล้างไม่โกงและไม่โง่ครับพี่น้องครับ จำคำพูดผมไว้ว่าหมอวรงค์ประกาศชัดเจนว่าค่าไฟฟ้าสองบาทห้าสิบสำหรับครัวเรือนต่อหนึ่งหน่วยแก๊สหุงต้มกิโลสิบห้าบาทถังหนึ่งสองร้อยยี่สิบห้าบาทปุ๋ยยูเรียเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อกระสอบห้าสิบกิโลเรื่องดาวเทียมเนี่ย วันใดที่พรรคไทยภักดีมีอำนาจเราจะทวงคืนกิจการดาวเทียมให้เป็นสมบัติของชาติทันทีครับพี่น้องครับเราจะทำซิมอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเดือนหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยบาทเพื่อพี่น้องประชาชนนะ ผมกล้าท้าเลยทุกพรรคการเมืองไม่มีพรรคการเมืองพรรคไหนที่มีนโยบายเหมือนพรรคไทยภักดีผมท้าไม่มีทางที่จะทำได้เพราะการจะทำแบบนี้ได้หนึ่งมันต้องหยุดทุนผูกขาดให้ได้ วันนี้พลังงานก็ถูกผูกขาดการสื่อสารก็ถูกผูกขาด ถ้าพวกเราร่วมมือกันในการหยุดทุนผูกขาดเราจะสร้างความมั่งคั่งสร้างความร่ำรวยให้กับสังคมไทยไทยภักดีเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่สามารถหาเงินเข้าประเทศได้อย่างมหาศาล พี่น้องต้องร่วมมือกับพรรคไทยภักดีในการหยุดทุนผูกขาดของชาติเราจะต้องหยุดทุนผูกขาดเพื่อให้ชีวิตของพี่น้องดีขึ้นการต่อสู้เพื่อหยุดทุนผูกขาดนักการเมืองโกงชาติทหารจัดการไม่ได้มีแต่ประชาชนเท่านั้นครับพี่น้องครับผมจึงอยากจะเชิญชวนพี่น้องว่าถึงเวลาแล้วได้เวลาแล้วได้เวลา reset ภาคใต้กับพรรคไทยภักดีแล้วครับพี่น้องเอ้ยสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ รับรองพี่น้องจะไม่ผิดหวัง ไทยภักดี
สู้สู้
ไทยภักดี
สู้สู้
ไทยภักดี
สู้สู้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี